รู้ไหมคะว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่สุด และทำให้ใครๆมองว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ เรื่องง่ายที่สุดเลยค่ะ แค่คุณรักตัวเอง และการรักตัวเองนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ บางคนอาจจะมองข้าม บางคนอาจจะคิดแค่ว่าการรักตัวเองนั่นคือการหลงตัวเอง ไม่ใช่นะคะ การรักตัวเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีค่า ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ทำทุกสิ่งเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่ง เรื่องแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำอะไรเพื่อตัวเอง คำว่ารักตัวเองขยายผลได้มากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ และเวลาที่มีคนมองว่าเราเป็นคนรักตัวเอง คือเราให้เกียรติตัวเราเอง เลือกเฉพาะสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คนจะมองเราว่า คนนี้ดูมีเสน่ห์จัง คนนี้ดูดี เพราะว่าการที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งกล้าที่จะทำทุกอย่างที่เหมาะสมกับตัวเอง และกล้าที่จะเลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น เท่ชะมัดใช่ไหมคะ การที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ยอมรับความเป็นตัวของตัวเอง นั่นหมายความว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งไหนและใครที่เหมาะกับเรา รู้จักตัวเองดี รู้ว่าเราเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการ โดยไม่ต้องไปทำตามแบบของใคร ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ฟังว่าเราจะต้องทำตามความต้องการของใคร เราต้องคิดดูดีๆนะคะว่าหลายคนที่ชีวิตไม่มีความสุข ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตไม่ได้เป็นคนขีดเขียนเอง ทำชีวิตเพื่อที่จะใช้เป็นโจทย์ของคนอื่น ทำตามความฝันของคนอื่น ที่เราพูดว่าเรารักตัวเอง นั่นเป็นเพราะว่าเราชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการเสมอ หลายคนค่ะ ที่ตอนนี้ค่อยๆหันกลับมาเพื่อที่จะมามองตัวเองว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำให้กับชีวิตนั่นคือการยอมรับว่าเราต้องการอะไร เราเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองค่ะ หลายคนอาจจะพูดว่าเราอยู่ในสังคมที่อาจจะแสดงออกเรื่องของการรักตัวเองได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเราก็อยู่กับความคาดหวังของคนหลายๆคน คนในครอบครัว คนรัก เพื่อนฝูง คนที่เรารู้จัก อาจจะคาดหวังอยากจะให้เราเป็นอย่างที่เขาต้องการ โดยมีเป้าหมายว่าเราเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก ใครๆก็รัก นั่นเป็นเพราะว่าเราอาจจะกดข่มความเป็นตัวของตัวเองก็ได้ เพียงแค่เพราะว่าเราอยากเป็นคนที่คนอื่นรัก อยากให้ใครๆชื่นชม ตรงนี้ต่างหากค่ะ ที่ต้องย้อนกลับมาว่าคุณมีความสุขในการทำตัวแบบนั้นไหม ถ้าเป็นก็เป็นโชคดีแล้วค่ะว่าสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณชัดเจน นั่นก็คือการเป็นตัวของตัวเอง แต่เป็นคนที่คนในสังคมคาดหวังสิ่งที่น่ารัก และคุณก็เป็นแบบนั้นด้วย แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความสุขเลยกับการใช้ชีวิตแบบนั้น ก็แค่เปลี่ยนมุมมองว่าชีวิตเป็นของเราจริงๆ ใช้ชีวิตโดยที่เราเป็นคนวาด โดยที่เราเป็นคนวางชีวิตของเราต้องการที่จะเป็นแบบไหน ใช้ชีวิตเป็นแบบไหน แล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปตามแบบที่เรารู้จักตัวเองดีที่สุด รู้ไหมคะว่าสิ่งที่คนทำแบบนี้ได้ นั่นคือความชัดเจนที่สุด และเป็นความทรงพลังที่สุด หลายๆคนอาจจะไม่กล้าหรือทำไม่ได้ แต่คนที่ทำตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นเสน่ห์ที่สุดเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ ที่เราสามารถทำแล้วบอกว่าสิ่งนี้คือการที่คนรักตัวเองคนหนึ่งพึงกระทำ ก็คือโกรธน้อยหน่อยค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง คนที่รู้ไม่ทันตัวเอง มีการแสดงอารมณ์โกรธ ไม่พอใจอะไรบางอย่าง คนคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้ อารมณ์ที่ดี พลังงานที่ดี คุณสามารถที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นได้ตลอด แล้วก็บ่อยครั้งเท่าที่คุณต้องการ แต่ถ้ากลับกันเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี รู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังกระตุ้นให้เรารู้สึกโกรธ รู้สึกไม่ดี ก็ต้องรู้เท่าทัน แล้วก็ปล่อยให้สิ่งนั้นผ่านไป อย่าโกรธบ่อยค่ะ โกรธให้น้อยลง ทุกครั้งที่โกรธ คุณกำลังกระตุ้นให้ตัวเอง เจอแต่พลังงานที่มันลบๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรกระตุ้นให้เรารู้สึกแย่ แค่รู้เท่าทันเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่จะทำแบบนี้ ต่อไปก็คือ ชื่นชมตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไร แล้วคุณรู้สึกดีกับตัวเอง เอ่ยปากชมตัวเอง และให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามีใครบางคนชมคุณ อย่าอายที่จะน้อมรับคำชมนั้น หลายๆคนเวลาที่มีคนชม จะไม่ชอบรับคำชม เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังหลงตัวเอง ไม่ใช่นะคะ คำชมเป็นพลังงานที่ดี ถ้ารู้แบบนี้ทุกครั้งที่มีคนชม ให้น้อมรับไว้ และเราเองก็ต้องมองหาสิ่งดีๆของเรา แล้วหัดชมตัวเองด้วย ไม่ว่าวันนี้จะสวย จะแต่งตัวอย่างที่ชอบ วันนี้จะรู้สึกดีกับสไตล์ที่เป็นคุณวันนี้ ชื่นชมตัวเอง ชื่นชมความแข็งแกร่ง ชื่นชมความกล้าหาญ ชื่นชมความขยัน ชื่นชมที่คุณเป็นคนเป็นตัวของตัวเอง ชื่นชมจนตัวคุณเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็รู้สึกกับตัวเองแบบนั้นจริงๆ นี่คือพลังบวกที่คุณให้กับตัวเองได้เต็มที่ในทุกๆวัน ในทุกๆครั้งที่คุณอยากจะชมตัวเองเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นเขาเริ่มต้นชมเรานะคะ เราเองค่ะ ต้องเป็นคนเติมสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และต่อไปก็คือใช้เวลากับตัวเองให้มากนะคะ เวลาที่เรามี 24 ชั่วโมง ถ้าเลือกดูแล้ว ใช้เวลาจัดสรรแล้วทุกอย่างลงตัวทั้งหมดแล้ว อย่าลืมให้เวลากับตัวเองได้ใช้ไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองต้องการด้วย ทุกครั้งที่คุณจะมองแล้วเลือกที่จะใช้เวลาให้กับคนอื่น อาจจะโดยเพราะว่าเป็นหน้าที่ หรือว่าเป็นเพราะว่าคุณเกรงใจ และคุณเห็นว่าคุณสามารถที่จะแบ่งปันเวลาของคุณไปดูแลหรือให้กับคนอื่นได้ ลองย้อนกลับมาค่ะ เวลาที่มีให้กับตัวเองก่อน และคิดถึงตัวเองก่อนเสมอ ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้ คุณจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณจัดสรรเวลา คุณจะทำให้เวลาเหล่านั้นเป็นเวลาที่มีคุณค่าเสมอด้วยค่ะ ต่อไปก็คือ ไม่แสวงหาความสมบูรณ์แบบเลยนะคะ นั่นหมายถึงไม่แสวงหาความสมบูรณ์แบบที่คนอื่นต้องการจากตัวเราค่ะ ทุกๆคนอาจจะเผชิญหน้า อาจจะได้ยินเสียง หรือว่าอาจจะได้เจอคนบางคนที่กล้าที่จะพูดกับเราว่า ทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมไม่เป็นแบบนี้ ทำไมถึงคิดอย่างนั้น นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังจะถูกคนอื่นกำหนดให้เราเป็นอย่างที่คนอื่นเขาต้องการ ต่อให้สิ่งนั้นมันจะดี สิ่งนั้นคือความสมบูรณ์แบบที่สังคมนี้ต้องการ แต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้น ชีวิตเราเรา confirm เราเน้นย้ำกับตัวเองว่าเราชอบแบบไหน เราเป็นตัวของตัวเองแบบไหน ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เรามีความสุขในรูปแบบของเรา เราประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เราต้องการเท่านั้นก็พอ ไม่ต้อง perfect แค่รู้สึกดีกับตัวเองก็พอค่ะ แล้วคำว่าสมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นคำสมบูรณ์แบบที่เราเป็นคนสร้างไว้กำหนดไว้ ตรงนั้นคุณลุยได้เต็มที่นะคะ ต่อไปก็คือ เลิกเถียง เลิกพูดกับคนที่ไม่มีเหตุผล เลิกพูดกับคนที่เขามองแล้วเขาตัดสินเราตั้งแต่แรกค่ะ คนทุกคนนะคะ เวลาที่ตัดสินชีวิตของคนอื่น อาจจะใช้วิธีการที่จะพูดว่าเขาหวังดี เขาเข้าใจ แต่นั่นอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเรา ถ้าเรามั่นคงในตัวเราเองแล้ว เรารู้มากพอ รู้เท่าทันสำหรับตัวเองแล้ว เลิกเถียงค่ะ ทุกครั้งจะมีคนที่ตัดสินเราอยู่แล้วค่ะ เราทำดี เขาชอบ ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำไม่ดีแล้วเขาไม่ชอบ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกันค่ะ เรื่องทุกเรื่องปัญหาเกิดจากที่ตัวเรายอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นปัญหาของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ใครคิดแบบไหน อย่าเสียเวลาไปเถียง อย่าหาเหตุผลสำหรับคนที่ไม่ฟังเหตุผลดีกว่า เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีใครพูดเฉพาะเจาะจงมาที่ตัวเราแล้วเริ่มต้นด้วยความหวังดี เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ แต่ต้องการที่จะให้เราหลงไปในทางที่ไม่ใช่ตัวเราเอง หยุดเลยค่ะ เลิกใช้เวลากับคนเหล่านั้นเลยนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันของเรา อย่าย้อนกลับไปในอดีต อย่าไปนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ถ้ามันดีคุณก็แค่เก็บไว้ แล้วก็อยู่กับชีวิตในปัจจุบันเพื่อที่จะทำสิ่งที่เคยดีให้ดีกว่าเดิมได้เลยค่ะ ต่อไปนั้นก็คือว่าคุณสามารถที่จะสร้างอนาคตของคุณได้ เลิกยึดติดกับอดีต เลิกกังวลในอนาคต ชีวิตปัจจุบันคือชีวิตที่คุณกำลังสร้างความสวยงามที่สุดในชีวิตได้อยู่ เพราะฉะนั้นการที่อยู่กับปัจจุบันจะทำให้คุณรู้เท่าทันกับชีวิตที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และสุดท้ายนะคะ กล้าที่จะเลือกให้ใครอยู่กับเราในชีวิต และเลือกที่จะให้ใครบางคนออกไปจากชีวิตของเรา สิ่งนี้บางทีต้องการที่ความชัดเจนเลยค่ะ และถ้าคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นที่จะกล้าทำในสิ่งนี้ คำว่าเลือกที่จะมีใครบางคนอยู่และใครบางคนออกไป เราเป็นฝ่ายเลือก เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ เราจะไม่เป็นฝ่ายถูกเลือก เพราะว่าการที่เราจะสร้างชีวิตของเราให้มีอนาคตในแบบที่เราต้องการ รักตัวเองเลือกชีวิตในแบบที่เราต้องการค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ